สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายที่ฮักแพงคือเก่าเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนหรือว่าพี่น้องชาวไทยชาวลาว หรือว่าทุกๆหม่องทุกๆแจ ทั่วทุกมุมของโลกนี้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลิลลี่คนผู้ให้คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ลิลลี่สิพา มาเบิ่งมาชมหลายๆอย่างเนาะค่ะ ว่าสิเป็นเนี่ย บอนสีอยู่ข้างบ้านเนาะค่ะหรือว่าสิเป็น อาหารการกินเนาะค่ะมื้อนี้ลิลลี่สิพา มากินต้มไก่โอกเด้อค่ะพี่น้อง ต้มไก่โอกใส่ใบส้มโมงเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหยังที่ ไผๆก็ฮู้เนาะค่ะว่าแซ่บหลายๆเนาะค่ะค่ะมาค่ะตามมาค่ะตามมาค่ะ ค่ะพี่น้องที่ฮักแพงทุกท่านเนาะคะเมื่อเข้ามาแล้วตามมาแล้วเนาะค่ะ พอยังเห็นหยังกระเบิงกระชมเด้อค่ะพี่น้อง ทุกอย่างที่ อยู่ในช่องของลิลลี่เนาะค่ะ ล้วนเป็นสิ่งดีๆมีประโยชน์ทั้งนั้นเนาะค่ะ กระเบิงกระชมกันเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณ ล่วงหน้าค่ะ ค่ะพี่น้องปองปายนี่เอิ้นว่าใบส้มโมงเด้อค่ะพี่น้อง ใบส้มโมงนี่ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะค่ะ นี่คือ ต้มใส่ไก่ใส่เป็ดเนาะค่ะ แกงเห็ดเนาะค่ะหรือว่า เออสินึ่งเห็ดนึ่งหยังเอาใบส้มโมงไปปลุก กะแซ่บกะนัวเนาะค่ะพี่น้อง นี่เอิ้นว่าใบส้มโมงเนาะค่ะ กะสิมีอยู่ตามภูตามผาเนาะค่ะ ตามดินดำน้ำซุ่มเนาะค่ะ แต่นี่เพิ่นปลูกไว้นะคะ บ้านยายเฮาเพิ่นปลูกไว้ ไอ้กำลังออกยอดงามๆเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าลิลี่เอ้ยมาเอามาใส่ต้มไก่แหน่ เพิ่นบอกลิลี่แต่โดนแล้วเนาะค่ะ พอต้มไก่ก็เลยคิดซุ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ต้มไก่อูกใส่ใบส้มโมงนะคะพี่น้องค่ะ มีคนว่ายายลิลี่ต้มไก่แซ่บเนาะค่ะ ก็เลยหาไก่อูกมาให้ต้มนะคะ ไก่อูกหมายถึงไก่ตัวผู้ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้อง ไก่ผู้มักใหญ่เพิ่นเอิ้นไก่อูก ไก่ผู้อูกเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือลิลี่ต้มใส่ใบส้มโมงเนาะค่ะ แจ่วนี่ก็ใส่ตับไก่เนาะค่ะ แซ่บหลายหลายพี่น้อง ค่ะนี่คือต้มจนเปื่อยเนาะค่ะ เพราะว่าในขณะที่ต้มไก่นี่นะคะ ลิลี่ก็มาคุย เอ่อ โทรศัพท์อยู่นะคะ คุยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะค่ะ บ่แม่นคุยกับผู้อื่นผู้ไกลเนาะค่ะพี่น้อง คุยกับ เอ่อ สุดที่รัก เอ่อ ช่องประนอม Channel เนาะค่ะพี่น้อง คุยกันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะค่ะ กลับมาไก่ก็จนเปื่อยเนาะค่ะพี่น้อง คือเปื่อยเกินไปเนาะค่ะ กับพอดีกับ เอ่อ ผู้เฒ่าเนาะค่ะ พอดีกับยายลิลี่ ค่ะ มื้อนี้แซ่บหลายๆค่ะพี่น้อง นี่คือต้มไก่ผูอูกเด้อค่ะค่ะ ส้มป่วยรวยนะคะ เป็นส้มป่วยรวยนัวลึกๆลึกๆนะคะพี่น้อง ค่ะ ไผบ่เชื่อก็ไปต้มเบิ่งเนาะค่ะ เป็นเอกแต่เพิ่นก็สิมีสีบ่งามปานใดเนาะค่ะ ใบส้มโมงนี่ ค่ะพี่น้องป้องปายมือได้กินบ่ได้เห็นหน้าเห็นตานี่ ก็หมายถึงว่าเพิ่นหิวข้าวแรงเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นหิวข้าวแรงสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเพิ่นสิบ่ให้ คนเห็นท่ากินท่าหิวเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะขอบคุณ ทุกการเบิ่งการชมนะคะทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดฮอดคิดถึงทุก ความฮักแพงนะคะที่มีให้กับ ช่องลิลลี่คนผู้หายอยู่ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะลิลลี่ขอบคุณ หลายๆนะคะ สำหรับเป็น กำลังใจ ที่ให้กันมาตลอดนะคะ ค่ะพี่น้องป้องปาย เมื่อเขามาแล้วเนาะค่ะ เขามาในช่องลิลลี่แล้ว ขอความฮักความแพงความจริงใจคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ See you again tomorrow นะคะ สวัสดีค่ะ ฝันดี ร่ำรวย เฮงๆปังๆทุก บ้านทุกช่องเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ บ๊ายบายค่ะ